ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไหนอะ อะไร
เก็บขยะเก็บอะไรออกนะคะเพื่อจะ
หนอน หนอนตัวใหญ่
นอนตัวใหญ่เลยเหรอ
ปลูก ฝั่งทางนู้นด้วยฝั่งทางนี้ด้วยนะคะ
สีอะไรมินสีอะไร
มันเป็นสีเขียว
เดี๋ยวไฟนะวิน ตรงไหน ตรงนั้น ไปข้างหน้าเจ้า
เอานี่ออกหมดเลยบ่
ตรง
แล้วก็ทำยังไง
นั่นแหละ
ทำเป็นพุ่นๆหน่อยแล้ว
เออทำเป็นขั้นบันไดก็สวยนะ
นี่แหละเขาถามว่าเสือจะเอาแบบไหน
เดี๋ยวนะมันยังไฟเห็นไหมถึง
กินด้วยหน่อย
ทำบันไดนั่นแหละสวยดี
จะปลูกแบบไหนเนี่ย
มันเป็นขั้นบันไดเอาจอบมาทำเป็นขั้นขั้น
ตัวใหญ่มากไหม
จริงเหรอ
เหมือนที่ภูทับเบิกก็ทำเป็นขั้นบันได
ดูสิมี เด็กน้อยมาให้กำลังใจผบนะคะนี่
เสือออกแบบนั่น
นี่นะคะ เด็กน้อยชูมือหน่อย สู้ๆค่ะ
มินสู้ไหม มินสู้ไหม
สู้ไหมอ่ะสู้สู้
ทางนี้ถังได้
สู้ให้ดูหน่อยค่ะ
มินสู้ไหม
หนึ่ง
สอง
สองสามฮึบ
สาม ว้า
เด็กหาย อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบที่นี้นะคะ
มินสู้ไหม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยดูสิมินสู้ไหม
ว่าเมื่อคืนนี้เห็นอยู่
มินสู้ไหม
เนี่ย
มินสู้ไหม
เอ้า แม่ดาเอ้ยมีบุญหิวข้าวกินใบไม้ซะแล้ว
แหยวมะม่วงกระแดก
เลี้ยงยังไงเนี่ย
มดแดงเยอะเลยนะ
อืม
เลี้ยงกินยอดข้าวยอดหญ้าใบไม้เนี่ย
ไม่จะปลูกได้ไหม
ไม่ได้กินเล่น
เล่นเหรอ
ไปไปเล่นกับมินน้อยไป
โอ้ยอยากกินคาฟิวอ่ะ นี่ไงอันเหลืองนี่
กาปิ้ว
ไปไหนก็ไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยไปนอนกับเล่นน้อยนี่
มีเปียวรู้ไหมว่าทำไมวันนี้มินไม่นอน
นอนเล่นกับมินน้อยนี่
เออไปกินกาแฟ
ทำไมรู้ไหมว่าทำไมไม่นอน เพราะตุกกี้จัดให้แล้วหนึ่งอึบ
นอนเล่นกับมินน้อยนี่
สูตรคาปูชิโน่แล้วหนึ่งอึบ
แล้วเร็วมาเล่นกับมินน้อยนี่เร็ว
มาเจ้ยมา
นี่
เจ้ย
นี่
จะทำขั้นมาได้ทางนี้มามาทางนี้ก่อน
นี่ไง เห็นไหมอะไร
เอาประมาณสักสี่ชั้นกำลังสวย
เห็นไหมอะไร เจ้าหมูอ้วนเจ้าเป็ดน้อย
ยกกล้องมา
เอาเอานี่ เอานี่ นี่ มีบุญนี่ มีบุญเอา เล่นไป
ไปตรงไหน
ทำเป็นวงกลมสี่ห้าชั้นนี่แหละเจ้ย
ทำเป็นบ่ โทรศัพท์ก็ร้อนแล้วเนาะ
ใส่ดินแค่สี่สิบเองนะ
ทำอย่างไร
ประมาณห้าถุงเลยแหละห้าชั้น
อ้าวทำ ทำให้ดูก่อน
มามาเดี๋ยวเสือจะทำให้ดูก่อนหนึ่งชั้น
ทำให้ดูอ้าว ทำให้ดูก่อน
หนึ่งสองสามมาเราจะออกแบบให้ก่อน
อ้าวให้เสือเป็นคนออกแบบ
อืม
ให้ตาให้สถาปนิกออกแบบด้วย
ออกแบบก่อน อืมใช่
นี่เริ่มจากชั้นหนึ่งตรงนี้
เออเออเออ
ส่วนข้างบนไม่ต้องนะข้างบนมันก็ปลูกอยู่แล้วแต่ว่า
ออกแบบก่อน
ใช่ใช่
หมายถึงว่าถ้าจะไล่ให้เป็นชั้นนะ
เออเออ
แล้วไอ้ไอ้นี่ใส่พอแล้วบ่
ฮะ
ใส่พอหรือยังไอ้ปุ๋ย
ใส่อีกสอง
ใส่อีกใส่อีก
เอ้ยใส่อีกสอง
อืม
ข้างบนยังไงก็ต้องปลูกอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าขั้นบันไดเนี่ยเราเริ่มจากตรงนี้ ข้างบนเราปลูกอยู่แล้ว
อ้าวจำปาก็มา มากินก่อน
โอเคอันนี้คือชั้นที่หนึ่งต่อไปชั้นที่สอง
อืม
นี่เป็นแบบนี้เพื่อนๆ
อืมทำให้ดูก่อน
โอ้สวยนะเนี่ยฝีมือค่อยเนี่ย
เออเออเออ้
โอ
ถ้าใครถามบอกเสือออกแบบเด้อ
อืม
ก็นักออกแบบเนาะ
เออเออ
เอาไอ้โรยปุ๋ยลงในร่องด้วยเพื่อนๆชั้นสองอ่ะ
เออเออ เออเออ
เออ เอาลงอีกบ่
เออลงในร่องตามร่อง
โรยตามร่องโรยตามร่องที่เราจะเอาต้นมาลงหนา
โอ้
แมนแมนแมน
ได้
อ้าวไปเอาต้นไม้มาเด้อ
ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
บอก
พร้อมแล้วจ้า
อมใช้เกิดพระยืนพระอมใช้เฮ้ยทลายลำตามลำเชื้อบานเลย
อืม มันโมง
ปรำโมง
อ๋องั้นก็จำประมงบอก
อืม เกิดอนุญาตให้เธอแต่ต้องปรำโมง
อืม เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
มาช่วยใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวสิบเจ็ดนาฬิกาก่อน เพราะเราขออนุญาตป้าแล้ว ว่าเราจะไล่ปลูกต้น
อันนี้ชั้นสาม
ตอนห้าโมง
ชั้นสามชั้นสาม
ชั้นสาม โอ้ยสวยสวยเหมือนก้นหอยเลยเนาะ
สวยเนาะ
เออเหมือนก้นหอยเลย ตอนนี้โทรศัพท์เราก็ร้อนแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเหมือนเหมือนไปภูทับเบิกเลยเนาะ
เออก็เราจำไอเดียมานะเนี่ย
เหมือนเราเคยเห็นที่ภูทับเบิกอะไรประมาณนี้
นั่นแหละอย่างนี้แหละ
ไป ทำเอาจำได้ก็ทำไป มันจะได้สวย
เสร็จหรือยังจ้าเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
โอ้สวย
สวยสวยสวย สวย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 
พอไหมแอน
ยอดเลยเพื่อนๆ
นี่นะฮะเราออกแบบเป็น ก้นหอย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องเปิด
ก้นหอยรอบภูเขานะฮะ
พอแล้วก็พอ
เออ
หรือว่าแปลงดอกไม้ขั้นบันได
อ่ะ
เราก็
แบบนี้
เรียบร้อยแล้ว
จะทำให้
นะฮะ
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักลงคลิปก่อน
สวย โอ้สวยแล้วสวยแล้วแต่ ฝั่งทางโน้นยังไม่ได้ออกแบบเนาะฝั่งทางโน้น
ยังยัง
ยังเอาทางนี้ก่อน
เอาทางนี้ก่อนนะคะ
เฮ้ยเยอะ
โอ้นี่นะคะ
สวยงามสวยงาม
แม่เสือนะคะทำ ที่นะคะจะปลูกต้นไม้นะคะที่นี่ ก็สวยเหมือนกันเนาะเราทำแล้วก็สวย
อ่ะลงคลิปก่อน
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะฝากชมคลิปให้ด้วยเด้อ นี่นะคะ เราก็จะทำให้สวยแบบนี้แหละแม่ ดาก็กำลังเอาสายยงสายยางเนาะ มารดนะคะน้ำก่อนเพราะว่าช่วงนี้นะคะยัง ยังไม่ถึงช่วงเย็นๆนะคะเราก็จะปลูกช่วงเย็นๆ จะได้นะคะออกงาม ว่าตอนนี้ยังแดดร้อนอยู่นะคะแดดยังร้อนๆอยู่ ทำแล้วนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเป็น รูปก้นหอยเนาะเหมือนกับข้างบนเลยนะคะสวยๆงามๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ